หนึ่งบทเรียนที่น่าสนใจครับ เป็นเรื่องของการเปิดเรียนของเขตพื้นที่เฝ้าระวังสูงฮะซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวด้วย ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ พื้นที่นำร่องท่องเที่ยวไม่ได้มีแค่คนในพื้นที่เท่านั้น แต่จะมีผู้คนจากข้างนอกเข้าไปในพื้นที่ด้วยทำให้เกิดความหลากหลายในแง่ของการจัดการแล้วก็ความเสี่ยงที่มากขึ้นด้วยนะครับ และยังเปิดเรียนไปเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วด้วยนะฮะนี่ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมากของสพป.กระบี่ครับ ขอทุกท่านได้เชิญชมการเปิดเรียนของเขตพื้นที่เฝ้าระวังสูงพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านคลองหิน อำเภออ่าวลึก เยี่ยมให้กำลังใจการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์วันแรกของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสพลชูทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ พร้อมคณะศึกษานิเทศ ลงพื้นที่อำเภออ่าวลึก เยี่ยมให้กำลังใจการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์วันแรก ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านคลองหิน โดยมีนางสาวอมรรัตน์นาคทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองหินพร้อมคณะครู นายอนุวัฒน์อามีเราะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลุมพอ ร่วมให้การต้อนรับ พบว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน โดยนักเรียนช่วงชั้นที่หนึ่ง และช่วงชั้นที่สอง เปิดทำการเรียนการสอนแบบสลับช่วงชั้น ช่วงชั้นละหนึ่งสัปดาห์ โดยสัปดาห์นี้เป็นการจัดการเรียนการสอนช่วงชั้นที่สอง ส่วนนักเรียนระดับปฐมวัย จัดการเรียนการสอนทุกวันในช่วงครึ่งวันเช้า ซึ่งโรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด และได้เตรียมแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดการแพร่ระบาดไว้ด้วย
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่นะครับมีโรงเรียน สองร้อยสิบ โรงนะครับ และก็ขออนุญาตคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดในการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ทั้งหมด ห้าสิบสาม โรงเรียนนะครับ และก็คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดกระบี่นะครับได้อนุญาตให้เปิดทั้ง ห้าสิบสาม โรงเรียน ทั้งนี้นะครับโรงสถานศึกษาต้องวิเคราะห์นะครับโดยข้อมูลของของการติดเชื้อของผู้ปกครองนักเรียนนะครับชุมชนในพื้นที่ว่าสามารถเปิดได้หรือไม่นะครับถ้าไม่สามารถเปิดได้ก็จะต้องแจ้งคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนะครับแล้วก็ต้องเตรียมการในการจัดการเรียนการสอนสำหรับโรงเรียนที่ไม่สามารถเปิดออนไซต์ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดกระบี่นะครับ คณะกรรมการสถานศึกษานะครับรพสตของ พื้นที่นะครับที่ได้อนุเคราะห์ในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษานะครับขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับที่ทำให้การจัดการศึกษาในการเปิดภาคเรียนครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดีนะครับขอบคุณมาก
ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ยังไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ เนื่องจากบางพื้นที่ยังมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกระบี่ ได้อนุมัติผลการประเมินความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์จำนวน ห้าสิบสาม โรง ไปเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากที่ขออนุมัติจำนวน ห้าสิบสาม โรง และในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์จำนวน หก โรง ประกอบด้วยโรงเรียนในอำเภออ่าวลึก จำนวน สอง โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านคลองหิน และโรงเรียนบ้านทุ่ง โรงเรียนในอำเภอปลายพระยา จำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านนาเทา โรงเรียนชุมชนวัดหาดถั่ว และโรงเรียนวัดบ้านนา อำเภอเกาะลันตา จำนวนหนึ่งโรง คือโรงเรียนบ้านเกาะปอ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ จำนวน สองพันเก้าร้อยสิบสาม คน ฉีดวัคซีนไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าสี่ และยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หนึ่งร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่หก สาเหตุที่ยังไม่ได้ฉีด เนื่องจากบางส่วนยังรอวัคซีนทางเลือก บางส่วนเพิ่งคลอดบุตร และบางส่วนมีโรคประจำตัว สำหรับข้อมูลการฉีดวัคซีนของนักเรียนในสังกัดที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มีโรงเรียนที่ยื่นความประสงค์รับวัคซีนจำนวน สองร้อยเจ็ด โรง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้าเจ็ด โรงเรียนที่ไม่ยื่นความประสงค์จำนวน สาม โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านปากคลอง อำเภอเกาะลันตา เนื่องจากไม่มีนักเรียนอายุ สิบสอง ปี โรงเรียนบ้านทับพล อำเภอเขาพนม เนื่องจากควบรวมกับโรงเรียนบ้านห้วยเสียด และไม่มีนักเรียนอายุ สิบสอง ปี และโรงเรียนบ้านหินเพิง สาขาพรุใหญ่ อำเภอคลองท่อม ไม่มีนักเรียนอายุ สิบสอง ปี เพราะเปิดถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มีจำนวนทั้งสิ้น หกพันหกร้อยสามสิบสอง คน มีความประสงค์รับวัคซีนทั้งหมด จำนวน ห้าพันห้าร้อยแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์ห้า ข้อมูลสรุปณวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจำนวน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกสาม ข้อมูลณวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่
นี่คือหลากหลายบทเรียนที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้เรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ดำเนินการในแต่ละพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ขอเชิญชวนสำนักเขตพื้นที่การศึกษารวมถึงโรงเรียนในสังกัดนะครับ ในแต่ละพื้นที่ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้ หรือมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์แบบนี้นะฮะที่น่าสนใจ สามารถส่งมายัง OBEC Channel นะครับ เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันได้นะครับ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ กับพวกเราชาวสพฐทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ กับช่วง Safety School to Learn โรงเรียนปลอดภัยร่วมใจเรียนรู้ครับ พื้นที่แห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ ผมวสันต์สุทธาวาสสวัสดีครับ